ธนบัตรที่ระลึกแบบพิเศษ ห้าสิบบาท เนื่องในฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านที่ เห็นธนบัตรนี้อยู่นะครับ ธนบัตรนี้เป็นธนบัตร ที่จัดพิมพ์แบบพิเศษนะครับ เนื่องใน โอกาสจัดงานปีกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะครับ ธนาคาร แห่งประเทศไทยนะครับ จึงเห็นสมควรนำธนบัตรที่ระลึกนะครับ ออกมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติณสมัยอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้นะครับ ธนบัตรนี้จะเป็นธนบัตรที่คล้ายกับธนบัตร ห้าสิบ บาทแบบที่ สิบสาม นะครับ ต่างกันที่พิมพ์บนวัสดุโพลิเมอร์ และมีตาสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ธนบัตรประกาศออกใช้ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีการจ่ายแลกวันที่ สาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในปีพุทธศักราชเดียวกัน ธนบัตรนี้จะจัดพิมพ์นะครับที่โรงพิมพ์ธนบัตรประเทศออสเตรเลีย นะครับ ออสเตรเลีย เรามาดู รายละเอียดของธนบัตรนี้กันนะครับ ธนบัตร ห้าสิบ บาทแบบพิเศษมีการจัดพิมพ์บนวัสดุพอลิเมอร์ บริเวณลายน้ำเดิมนะครับ มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์แบบใหม่ มองเห็นได้เมื่อยกธนบัตรขึ้นส่องดูกับแสงสว่าง นะครับ เบื้องซ้ายนะครับของพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์แบบใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังธนบัตรนะครับ จะมีตัวเลข ห้าสิบ นูนขึ้นมานะครับ นูนขึ้นมา ด้านหน้าของธนบัตรนะครับ เปลี่ยนลายพื้นสลับสีตอนกลางจากสีเหลืองเป็นสีส้มนะครับ และเบื้องขวาของใต้ธนบัตรนะครับ ห้าสิบ บาทจะมีสัญลักษณ์ งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แทนลายไทย ด้านหลังของธนบัตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหลังของธนบัตรเปลี่ยนลายพื้นสลับสีตอนกลางนะครับจากสีแดงและสีเขียวเป็นสีม่วงและสีเหลือง ส่วนลายประดิษฐ์สองข้างนะครับรวมทั้งพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เจ็ดและพระครุฑพ่าเปลี่ยนจากสีม่วงแดงเป็นสีม่วง เป็นสีแดงและสีฟ้านะครับเปลี่ยนจากสีม่วงและสีม่วงเอ่อสีม่วงแดงและสีม่วงเป็นสีแดงและสีฟ้าลายพื้นระหว่างพระบรมราชานุสาวรีย์และพระครุฑพ่าเปลี่ยนลักษณะลายและสีจากสีชมพูม่วง และสีม่วงเป็นสีม่วงและสีเหลือง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตรเพิ่มลายเส้นเป็นพื้นโดยตอนกลางเป็นสีเหลือง ส่วนสองข้างเป็นสีฟ้า สลับตำแหน่งหมวดอักษรและเลขหมายไทยกับหมวดอักษรโรมันและเลขหมายอาหรับิก พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีแดงนะครับซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเรืองแสงภายใต้รังสีเหนือสีม่วง ภายใต้รังสีเหนือม่วงนะครับ เหนือตำแหน่งหมวดอักษรโรมันและเลขหมายอาหรับิกเมื่อสังเกตจากธนบัตรภายใต้รังสีเหนือม่วงจะปรากฏพระ ปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เรืองแสงเป็นสีเหลือง นะครับเรืองแสงเป็นสีเหลือง นะครับอันหนึ่งธนบัตรห้าสิบบาทแบบพิเศษนี้ก็สามารถที่จะชำระเงินได้ตามกฎหมายเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาทที่มีการออกประกาศนะครับเช่นกันสามารถชำระได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมอธิบายและกล่าวมานะครับก็อ้างอิงจากเว็บไซต์ บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเพื่อเป็นการให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับจึงต้องมีการ พูดนะครับ ตามข้อมูลของประกาศของกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็อาจจะมีการเสริมข้อมูลบ้างเล็กน้อยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทันทำอีกหนึ่งในธนบัตรที่น่าสะสมนะครับและก็ควรค่าแก่การสะสมอย่างยิ่งนะครับของนักสะสมมือใหม่และก็มือเก่าทั้งหลาย นะครับ ธนบัตรนี้ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นแรกที่ผลิตออกมาหนึ่งร้อยล้านฉบับและหมุนเวียนใช้ นะครับในระหว่างเวลาหนึ่งก่อนที่ธนบัตรโพลิเมอร์ ราคาแบบห้าสิบบาทแบบสิบห้าจะถูกพิมพ์ออกมาใช้ ในปีถัดไปนะครับ ธนบัตรนี้อาจจะเห็น นะครับ นำไปใช้ เป็นธนบัตร ที่หมุนเวียน กันนะครับอาจจะมีเห็นได้นะสมัยเมื่อก่อนนะแต่ปัจจุบันคงไม่เห็นแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบแบบธนบัตรมาแบบธนบัตรหมุนเวียนมาค่อนข้าง หลายแบบแล้วนะครับธนบัตรรุ่นเก่าก็เลยจะไม่เห็นแล้วนะครับก็จะอยู่ในมือของนักสะสมซะเป็นส่วนใหญ่ เป็นหนึ่งในอีกธนบัตรที่น่าสะสมนะครับแล้วก็ใครที่มีไว้ นะครับก็เรียกว่าไม่เสียหลาย